ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี แชนแนล ขอนำเสนอเรื่องราวดีๆเช่นเคย สำหรับวันนี้ขอเสนอในหัวข้อ ดวงดีที่สุดแห่งปี โชคใหญ่หล่นทับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท เพราะทำบุญหน้าบ้านทุกเช้าด้วยสิ่งนี้ ท่านผู้ฟังครับ หลังจากที่สำนักงานฉลากกินแบ่งรัฐบาล ได้ออกรางวัลประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยรางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข สามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้า แต่เลขท้ายสองตัวได้แก่ ศูนย์แปด ซึ่งต่อมามีการรายงานว่า เฟซบุ๊ก สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เผยว่า สลากดิจิตอลงวดหนึ่งธันวาคม หกห้า เลขสลากรางวัลที่หนึ่ง หมายเลข สามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้า มีผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งทั้งหมด สิบหก ใบ แอปเป๋าตังมอบโชครวย เก้าสิบหก ล้านบาท ขณะที่กองสลากพลัดได้มีลูกค้าชื่อคุณติ ชาวจังหวัดชลบุรี ถูกเลขชุด แปด ใบ สี่สิบแปด ล้านบาท โดยมีการนำเงินมามอบให้ถึงที่ ซึ่งทำให้ทราบว่า ที่แท้คุณติ ชาวอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี คือคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลข สามเจ็ดห้าแปดศูนย์ห้า กับกองฉลากพลัด ได้รับเงินกว่า สี่สิบแปด ล้านบาท และถูกหวยกับสลากดิจิตอลอีก เก้าสิบหก ล้านบาท รวมทั้งหมดเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท คุณตีได้ให้สัมภาษณ์กับกองสลากพลัดว่า ความรู้สึกก็ดีกว่าไม่ถูก แต่ตนไม่ใช่คนเอะอะโวยวาย พอคุณน็อต ซี อี โอ กองสลากพลัดโทรมา ตนก็รู้แล้วว่าถูก แต่ตนอยู่คนเดียว ก็เลยไม่ได้อะไร ที่ถูกหวยเยอะขนาดนี้ เพราะตนซื้อหวยเยอะ แต่ซื้อแค่เลขเดียว เมื่อถามว่าเอาเลขมาจากไหน คุณติก็บอกว่า ตนเป็นคนชอบทำบุญ ทำกับข้าวใส่บาตรทุกเช้า วันพระก็ไหว้พระที่บ้าน ตนซื้อธูปมา ก็ดูเลขในธูป เพื่อขอหวยงวดนี้ ครั้งก่อนจุดแล้วธูปออกมา ศูนย์ห้า แต่ตนไม่เล่นหวยใต้ดิน ซื้อหวยรัฐบาล ห้าสิบ ก็เลยไม่ถูก จนธูปหมดห่อ ก็เลยไปซื้อธูปมาใหม่ เอาไปวางไว้หน้าพระประธาน ที่เป็นสมเด็จองค์ปฐม พอไปจุดเลขก็ออก แปดศูนย์ห้า ตอนแรกไปซื้อกับสลากดิจิตอล แอปเป่าตัง จนกองสลากพลัดเปิดขาย ก็มาซื้อกับกองสลากพลัดอีก แปด ใบ จนนำไปสู่การถูกหวย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท พลิกประวัติศาสตร์วงการหวยไปเลยทีเดียว ท่านผู้ฟังครับ ถ้าจะว่าไปแล้ว จากเหตุการณ์ความโชคดีลาภก้อนโตมโหฬารสุดๆของคุณติที่ถูกรางวัลหนักถึงหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ล้านขนาดนี้ ตัวเขาเองเชื่อว่า ต้องเป็นเพราะผลบุญ จากการใส่บาตรเช้าหน้าบ้านไม่เคยขาด กรอบกับการสวดมนต์ไหว้พระรักษาศีลไม่เคยขาด ครับ ความงดงามหนึ่ง ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้หลั่งไหลข้ามน้ำข้ามทะเล เข้ามาเก็บเกี่ยวบรรยากาศถึงแดนดินถิ่นไทย ก็คือภาพของพระสงฆ์สามเณรผู้สงบเรียบร้อย ออกเดินเรียงรายบิณฑบาตในตอนเช้า ซึ่งสีของจีวรและความงดงามของจริยวัตรพระสงฆ์ไทย ที่ได้รับการยอมรับจากชาวพุทธทั่วโลก ว่ามีความอุดมด้วยปฏิปทาอันน่าเลื่อมใสที่สุด ยังคงสง่างามและศักดิ์สิทธิ์อยู่เสมอ เมื่อกระทบกับแสงของดวงอาทิตย์ ที่ฉายแสงสุกประกายในยามเช้า ประเทศไทย นับว่าเป็นเมืองที่มีโชค ที่ทุกวันนี้เรามีโอกาสได้เห็นสมณะออกบิณฑบาตในยามเช้าแทบทุกตรอกซอกซอย โดยไม่ต้องลำบากลำบนดิ้นรนหาพระสงฆ์เพื่อใส่บาตรเหมือนกับประเทศอินเดียประเทศเนปาล ที่เคยเป็นถึงต้นกำเนิดพระพุทธศาสนา ไม่ต้องกระเสือกกระสนดันด้นบินลัดฟ้ามาเพื่อชมความงามของประเพณีการบิณฑบาตอย่างพวกฝรั่งมังค่า ท่านผู้ฟังครับ การใส่บาตรในยามเช้านั้น มีประโยชน์มากมาย ซึ่งท่านทั้งหลายไม่ควรที่จะพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ไปเลย เพียงตื่นเช้าทำบุญตักบาตรกัน เชื่อว่าอานิสงส์บุญที่จะเกิดขึ้น มีถึงเก้าประการดังนี้ครับ หนึ่ง การใส่บาตรทุกวัน ย่อมได้รับอานิสงส์ห้าประการ ตามที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ คือเป็นที่รักของผู้คนทั้งหลาย คนดีมีปัญญาย่อมชอบคบค้าสมาคมด้วย มีชื่อเสียงที่ดีงาม เป็นผู้ไม่ห่างไกลธรรม และเมื่อตายแล้วย่อมเข้าสู่สุคติโลกสวรรค์ครับ สอง การใส่บาตรทุกวัน ทำให้จิตใจก็อยู่กับความดี เป็นการฝึกจิตให้คลุกเคล้ากับกุศล ซึ่งเป็นทางแห่งความเจริญ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสรับรองว่า ผู้ฝึกจิตดีแล้ว ย่อมนำสุขมาให้ เพราะเมื่อตื่นขึ้นมา สิ่งแรกที่จะนึกถึง คือจะหาอะไรใส่บาตรดี ซึ่งจุดนี้ ก็เรียกว่าเป็นสังฆานุสติ เพราะนึกถึงพระสงฆ์ และจาคานุสติ เพราะนึกถึงสิ่งที่จะนำมาใส่บาตรพระ จึงถือเป็นบุญการเจริญพระกรรมฐานถึงสองกองด้วยกันเลยครับ สาม เป็นการลดความตระหนี่ บรรเทาความเห็นแก่ตัว สร้างใจให้เป็นสุข และสร้างสังคมให้ร่มเย็น เพราะเป้าหมายหลักของการให้ทาน ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ ก็คือกำจัดความตระหนี่ มุ่งสู่ความดี และความเสียสละนั่นเอง สี่ เป็นการต่อบุญต่อลาภให้แก่ตนเอง เพราะการใส่บาตรเป็นการเสริมทานบารมีโดยตรง เป็นการสร้างทางแห่งความมั่งคั่งร่ำรวย และความคล่องตัวในโลก ยิ่งทำทุกวัน กุศลก็ยิ่งส่งผลอย่างต่อเนื่อง จนสามารถหลีกพ้นจากความจนได้อย่างถาวร ห้า เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับบุคคลอันเป็นที่รักที่ล่วงลับไปแล้ว อันเป็นการแสดงความกตัญญูต่อผู้มีพระคุณครับ หก เป็นการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมอันดีงามของเราเอาไว้ เพื่อความงดงาม และมีเสน่ห์อันเป็นเอกลักษณ์ของชนชาติ เจ็ด เป็นแบบอย่างการส่งต่อความดีจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้ลูกหลานมีแบบอย่างในการทำความดีสืบต่อไป เพราะถ้าคนเป็นพ่อแม่ ไม่ทำตัวอย่างที่ดีนี้ไว้ ลูกหลานก็ไม่มีตัวอย่างดู ต่อไปคนรุ่นใหม่ก็จะไม่กล้าทำ และวัฒนธรรมที่ดีงามของเราก็จะสูญสลายไปในที่สุด แปด เป็นการสืบต่ออายุพระพุทธศาสนา เพราะพระสงฆ์สามเณรต้องอยู่ด้วยการบิณฑบาตเลี้ยงชีพ ถ้าไม่มีใครใส่บาตรก็ไม่มีอาหาร เมื่อไม่มีอาหาร ก็จะไม่อาจดำรงชีวิตอยู่ได้ แล้วพระพุทธศาสนาก็อาจจะสิ้นสุดลงในยุคปัจจุบันครับ และเก้า การใส่บาตรเป็นการสร้างความปองดองให้กับชาวพุทธ เป็นการหยุดวิกฤตความศรัทธา เพราะถ้าชาวพุทธทุกบ้านพร้อมเพรียงกันใส่บาตร จะเกิดเป็นพลังแห่งความสามัคคีขึ้น ซึ่งพลังนี้แหละจะช่วยสร้างสรรค์สังคมให้เกิดความสงบสุข ดังที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสามัคคีของหมู่คณะย่อมทำให้เกิดสุข ทำให้ชาวพุทธมีความเข้มแข็ง และสามารถสร้างกรอบอันดีงาม ให้แก่ภิกษุสามเณรทั้งหลาย ไม่ให้ออกนอกลู่นอกทางได้ครับ ท่านผู้ฟังครับ ประโยชน์เก้าประการของการใส่บาตรนี้ เป็นสิ่งที่สืบทอดมาแล้วกว่า สองพันห้าร้อย ปี ตั้งแต่สมัยพุทธกาล นับเป็นคุณอนันต์ เป็นลาภมหันต์ของชาวพุทธ ที่สามารถสร้างเสริมใส่ตัวเองได้ทุกวัน ดังเช่นคุณติที่ยืนยันว่า ที่มีโชคใหญ่หล่นทับแบบนี้ ก็เพราะการสวดมนต์ไหว้พระ และทำกับข้าวใส่บาตรด้วยตนเองทุกวัน ก่อนที่จะมาจุดธูปหน้าองค์พระปฐม จนถูกหวยรางวัลใหญ่ หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านบาทครับ ท่านผู้ฟังครับ สำหรับคนที่ชอบเสี่ยงดวง แสวงหาโชคจากเลขเด็ด ว่าเลขเด็ดงวดนี้จะออกอะไร คงสรรหาหลากหลายวิธี เพื่อได้เลขมาอย่างแน่นอน ซึ่งอีกหนึ่งวิธี ก็คือการจุดธูปเพื่อหาเลขธูป นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีครับ ที่ได้รับความนิยมมาก และมีหลายคนถูกหวยกันไปแล้ว แต่ของแบบนี้จะจุดกันสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้นะครับ ถ้าอยากเปิดดวง เราจะต้องมีวิธีจุดธูปขอหวยแบบถูกวิธี ตามที่คนดวงเฮงเขาเคยทำมา และวิธีจุดธูปขอหวยจากเลขธูปคืออะไร ครับ เราคงเคยเห็นแท่งสี่เหลี่ยมเล็กๆ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่มาพร้อมลวดเล็กๆ ปักอยู่ตรงกลาง ธูปนี้มีชื่อเรียกแตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็นธูปเสี่ยงทาย ธูปพยากรณ์ ธูปเลขเด็ด หรือธูปใบ้หวย โดยปกติแล้วนะครับ ธูปเสี่ยงทาย จะได้จากการซื้อธูปที่นำมาไหว้เจ้า ไหว้พระ แล้วเขาจะแถมมาให้ แต่ในปัจจุบันนี้ก็ได้มีการแยกขายแล้ว ซึ่งเราจะนำตัวเลขซึ่งปรากฏอยู่บนธูปนั้นไปเสี่ยงโชค จึงเป็นที่มาของคำว่าเลขธูปนั่นเองครับ ท่านผู้ฟังครับ วิธีจุดธูปขอหวยให้ได้ผลนั้น ว่ากันว่าการจุดธูปขอหวย ไม่ใช่ว่าจะจุดกันเล่นๆ จุดตอนไหนก็ได้ แต่ควรเลือกเวลาที่เหมาะสมครับ โดยมีวิธีการจะแนะนำเป็นขั้นตอนดังนี้นะครับ หนึ่ง จุดธูปสิบหกดอก ในพื้นที่โล่งแจ้ง ไม่มีชายคา เงาไม้ หรืออะไรบดบังด้านบน และควรจุดในเวลากลางวัน สอง นำเงินจำนวนเก้าบาท จะเป็นเหรียญอะไรก็ได้ครับ นำไปฝังไว้ในดิน สาม ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวคำอธิษฐานขอ เมื่ออธิษฐานจบ ก็ให้สวดบทสวดดังนี้ ปโตเมตัง ปรชีวินัง สุขโตจุติ จิตตเมตา นิพพานัง สุขโตจุติ ขอให้สัตว์โลกทั้งหลายในสามภพ จงพ้นจากภัยพิบัติ และเคราะห์กรรมทั้งปวงเถิด สาธุ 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 ขั้นตอนที่สี่ เมื่อสวดจบ ให้ปักธูปลงบนดิน ถ้าหากบ้านไหนมีพื้นที่จำกัดไม่มีลานดิน ให้ใช้กระถางธูปแทนก็ได้ครับ และห้า หลังจากนั้นก็ทำการจุดธูปเสี่ยงทาย และนำเลขที่เห็นที่ได้นั้นไปซื้อหวยครับ ท่านผู้ฟังครับ ว่ากันว่า สุดท้ายแล้วสิ่งที่เราเชื่อและศรัทธา จะเป็นกุญแจนำเราไปสู่ความร่ำรวย ความสำเร็จ และโชคลาภได้ แต่อย่าลืมว่าเมื่อได้กุญแจมาแล้ว ตัวเราเองนั่นแหละ จะเป็นคนเปิดประตูสู่ความร่ำรวย และความสำเร็จในชีวิตนั้น ความเชื่อเพียงอย่างเดียว ไม่ได้ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ แต่ตัวเราเองต่างหากครับ ที่ต้องลงมือปฏิบัติตามเคล็ดลับสู่ความสำเร็จด้วย ซึ่งเคล็ดลับสู่ความสำเร็จก็ได้แก่การสร้างธุรกิจ หรือการหารายได้ จากการประกอบอาชีพสุจริต เมื่อมีรายได้เข้ามา ก็ต้องรู้จักเก็บ รู้จักออม ก่อนที่จะใช้จ่ายออกไป เท่าที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เมื่อเก็บออมเงินได้จำนวนหนึ่ง ก็ต้องรู้จักการลงทุน และแบ่งปันสิ่งที่มีให้กับคนอื่นๆด้วย เพียงเท่านี้แหละ สิ่งดีๆ ความเป็นมงคล โชคลาภ วาสนา ความสำเร็จ ก็จะบังเกิดกับตัวเราอย่างแน่นอน ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ